บางคนคงจะเคยเห็นหรือรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์เสมือนจริงมาก่อนแล้ว รายการเรานะครับเคยนำเสนอทั้งที่เป็นของเกาหลี และทางฝั่งชาติตะวันตกกันมาแล้วนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ขออธิบายกันสั้นๆ กันแล้วกันนะครับว่าอินฟลูเอนเซอร์เสมือนจริงก็คือมนุษย์นั่นแหละครับที่เราเห็นกันในงานแต่ละชิ้นนั้นไม่ใช่คนจริงๆ แต่เป็นสิ่งที่ AI สร้างขึ้นมา
Hi, everyone. I hope you're enjoying the record, and I hope you connected with I'll Show You. Keep showing the world what you're made of, and keep showing us those beautiful voices of yours. Love you all.
ล่าสุดนะครับก็ได้มีอินฟลูเอนเซอร์เสมือนจริงคนใหม่ครับที่กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก จากการที่เธอนั้นเป็นอินฟลูเอนเซอร์เสมือนจริงคนแรกของจีน เธอคนนี้มีชื่อว่าน้องอายาอิ น้องอายาอินั้นถือเป็นผลงานของบริษัททางด้านเทคโนโลยีของ Ranmai Technology นะครับซึ่งเป็นผู้สร้างสรรค์เธอขึ้นมาได้อย่างสวยงามและสมจริงจนน่าทึ่ง โดยเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤษภาคม 2021 ที่ผ่านมา แม้ว่าเธอจะไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์เสมือนจริงคนแรกของโลกนะครับ แต่น้องอายาอินั้นก็ได้รับความสนใจแบบล้นหลามจริง ๆ พิสูจน์ได้จากวันแรกที่เปิดตัวนะครับ ก็มีคนเข้าชมโพสต์ของเธอกว่า 3 ล้านครั้ง และก็มีผู้ติดตามเธออีกกว่า 40,000 คนในช่วงข้ามคืนเท่านั้นเอง ด้วยความโด่งดังแบบเปรี้ยงปร้าง จึงทำให้เวลาไม่นานนักน้องอายาอิก็ได้รับงานโฆษณาจากแบรนด์ดังหลายต่อหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็น Louis Vuitton หรือ Givenchy เป็นต้นนะครับ อีกทั้งนะครับ เธอยังทำหน้าที่เป็นผู้จัดการดิจิทัลให้กับเต๋าเบ่ามอลเว็บไซต์ขายของออนไลน์เจ้าใหญ่ในเครือของอาลีบาบาด้วย หากถามว่าทำไมเธอถึงได้รับความสนใจมากขนาดนี้นั้น ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเพราะว่าแบรนด์ดังหลาย ๆ แห่งนั้นเริ่มหันมาสนใจเรื่องของการโฆษณาผ่านอินฟลูเอนเซอร์เสมือนจริง มากกว่าที่จะโฆษณากับอินฟลูเอนเซอร์หรือบล็อกเกอร์ที่เป็นคนจริง ๆ ครับ นั่นก็เป็นเพราะเรื่องของการทำงานและการออกสื่อ และการรักษาหรือสร้างภาพลักษณ์ในยุคดิจิทัลนั้นอินฟลูเอนเซอร์เสมือนจริงนั้นสามารถตอบโจทย์ได้หลายอย่าง ออกงานหลาย ๆ ช่องทางในเวลาเดียวกันได้ หลายคนมองว่าเธอนั้นไม่ได้สมจริง แต่เธอยังสวยและก็ดูดีนั่นเอง